สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงบอนนาไทยด่างบ้างนะคะ หลังจากที่เราพูดถึงตระกูล Colocasia เนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นบอนนอกทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าพักหลังๆเนี่ยในประเทศไทยของเราเองนะคะ มีการค้นพบบอนนาหลายชนิดหลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ ที่มีความด่างออกมาได้สวยสดงดงามนะคะ เรียกว่าบอนนาไทยด่างค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะที่หลายๆคนพูดถึงนะคะ แล้วก็เริ่มมีออกมาจำหน่ายเนี่ยเริ่มมากขึ้นแล้วนะคะ นั่นก็คือหมอกมรกตนั่นเองค่ะ หรือว่า Emerald Mist นะคะ และตรงหน้าของเรานะคะก็คือหมอกมรกตค่ะ เราซื้อมาสองต้นด้วยกันนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ ก็มีขนาดไซส์ที่แตกต่างกันนิดนึง ซึ่งหมอกมรกตเนี่ยนะคะ ถ้าดูตามแผ่นชาร์ตนะคะ เขาก็จะเห็นรูปร่างลักษณะลวดลายบนใบนะทุกคน แล้วก็จะมีชื่อนะคะ Emerald Mist นะคะ แต่ว่าคำว่า location เนี่ยนะคะ บอกว่าพบที่อุตรดิตถ์นะคะ ก็คือแถบทางโซนเหนือของประเทศไทยเราเนาะ แต่ว่าเท่าที่เราดูตามกลุ่มนะคะ ดูตามออนไลน์เนี่ย ก็มีบางท่านนะคะที่เจอเจ้าบอนนาไทยด่าง ชื่อว่าหมอกมรกตเนี่ย ทางภาคอีสานก็มีนะคะ อุบลก็มี ทางใต้ทางกระบี่ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขามีเฉพาะภาคเหนือ หรือว่ามีทุกภูมิภาคกันแน่นะคะ แต่ว่าจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าต้นต้นนั้นเป็นหมอกมรกตนะคะ เราก็มาดูลักษณะเด่นโดยเฉพาะของหมอกมรกตกันค่ะอ่าให้ทุกคนดูใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นแรกนะคะ จะค่อนข้างต้นโตกว่าเจ้าต้นนี้หน่อยนะคะ แต่ว่าเราสั่งมาพร้อมกันเลยนะ จากเจ้าเดียวกันนะคะ เขาบอกว่าหมอกมรกตเนี่ยอยู่ในตระกูล Colocasia นะคะ เป็นบอนนาไทย โดยลักษณะเด่นของเขานะคะ จะอยู่ที่ใบค่ะทุกคน ซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นความด่างเท่าไหร่นะคะ ตอนซื้อมามีใบนี้ใบเดียว อ่ะ เห็นความด่างลิบหลี่นะคะ พอใบนี้ออกมาใหม่ปุ๊บนะคะ ไม่เห็นด่างเลยเนาะ เห็นแต่สี สีเขียวเข้มขี้ม้านะคะ แล้วใบเนี่ยจะออกเป็นกำมะหยี่ค่ะ นี่คือลักษณะเด่นนะคะ ก็คือใบของเขาจะมีความคล้ายกำมะหยี่นั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเลี้ยงนะคะ ถ้าเลี้ยงแบบว่าแดดร้อยเนี่ย ใบของเขาจะมีความเป็นสีเขียวมรกตเลยค่ะ แต่ถ้าเลี้ยงร่มลำไรนะคะ ร่มลำไรนะคะ แดดไม่ร้อยเนี่ย สีก็จะได้เป็นประมาณนี้ จะเป็นสีเขียวขี้ม้า เขียวเข้มๆแบบนี้นั่นเองค่ะแต่ก็มีบางคนนะคะ เห็นบ่นๆกันบอกว่าตอนเอาไปเลี้ยงแรกๆเนี่ย โอ้โห ซื้อไปตอนเล็กๆนะคะ ก็มีลายดีอยู่หรอกนะ เออ ก็มีลายดีนะ นี่ แต่พอเลี้ยงไปสักพักนะคะ โตขึ้นโตขึ้น ใบนะคะ กลับกลายแบบไม่มีด่างเลยนะคะ กลายเป็นสีแบบนี้หมดเลย หรือบางคนบอกว่ากลับกลายไปคล้ายกับบอนจระเข้ค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจนะคะ ต้นเล็กอาจจะดูไม่ค่อยชัดก็ได้ จะต้องดูอีกทีตอนโตนะคะ ว่ารูปแบบของเขาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน เราพามาดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือขอบใบค่ะ ขอบใบจะมีสีม่วงอมดำนะทุกคน แล้วก็ก้านเนี่ยนะคะ จะมีสีดำเนี่ยเข้มๆแบบนี้เลย เห็นชัดไหมเอ่ย อ่า นี่นะคะ ในส่วนของก้านเนี่ยจะเป็นสีดำเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ออกดำๆอมม่วงนะคะทุกคน แล้วก็มาในส่วนของกระดูกและเส้นใบนะคะ จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันเห็นไหมเออแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของที่มานะคะ ของคำว่าหมอกมรกตเนี่ยมาได้อย่างไร แล้วขอบอกว่าเป็นลักษณะที่แตกต่างจากบอนชนิดอื่นจริงๆนะคะคำว่าหมอกมรกตเนี่ยมีมาจากลักษณะของใบเขานะคะทุกคน เพราะว่าลักษณะเด่นหมอกมรกตนะคะ ใบที่มีการแทงหลอดใหม่ออกมาแบบนี้นะ ลายจะเห็นได้ชัดนะคะ กับใบที่ออกหลอดใหม่มาแบบนี้ ก็คือออกหลอดมาใหม่ๆ แล้วกางออกมานะคะ จะเห็นลายที่ชัดเจน และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อใบเขาโตขึ้นโตขึ้นหรือใบแก่เต็มที่นะคะ ลายนั้นจะหายไปกลายเป็นพื้นใบสีเขียวมรกตนั่นเองค่ะทุกคนนี่เขียวมรกตแบบนี้นะคะ นี่เลยเนาะก็คือเป็นที่มาของคำว่าหมอกมรกตเหมือนหมอกนะคะจำลองมาจากความเป็นหมอกเลยหมอกนะคะ เมื่อหมอกลงสักพักหมอกก็จะจางไปนะคะ พอจางไปปุ๊บก็จะกลายเป็นสีเขียวมรกตบนพื้นใบนั่นเองค่ะ นี่ก็คือที่มาคำว่าหมอกมรกตนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการปลูกนะคะ หมอกมรกตเนี่ยเขาก็ชอบดินที่มีน้ำขังนะคะ ชอบแหล่งที่มีน้ำขังคำว่าบอนนาไทยเนี่ยบอนนาไทยเราก็จินตนาการไปว่าก็เหมือนบอนนะคะที่ขึ้นตามแหล่งน้ำขังนะคะ แล้วดินก็คงจะเป็นดินเหนียวดินเลนประมาณนี้นะคะ ซึ่งดินเนี่ยเราก็ได้เตรียมไว้แล้วค่ะ ส่วนการเจริญเติบโตนะคะ ถ้าเขาโตเต็มที่นะคะ เขาสามารถสูงได้ถึง หนึ่ง เมตรถึง หนึ่ง เมตรครึ่งเลยนะคะ ก็คือถ้าดินดีปุ๋ยดีน้ำดี สภาพอากาศดีนะคะ สามารถสูงได้เป็นเมตรๆเลยค่ะ แต่เมื่อดูจากลักษณะของใบลวดลายบนใบนะคะ ก็จะมีความไปละไม้คล้ายเคียงเนี่ยกับ Black Magic กลายนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ ก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะ ที่พิมพ์เข้ามาบอกว่าอยากให้ทำนะคะ ข้อแตกต่างระหว่าง Black Magic กลายกับหมอกมรกตนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเลยค่ะ เพราะว่าเราก็มี Black Magic กลายอยู่นะคะ ไปดูกันค่ะว่าต่างกันอย่างไรบ้างค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือ Black Magic กลายเนาะแล้วอันนี้ก็คือหมอกมรกตของเรานะคะ ทุกคนสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือสีของก้านค่ะ เห็นไหมคะถ้าเป็นหมอกมรกตเนี่ยก้านเขานะคะ จะเป็นสีม่วงอมดำเนี่ยตั้งแต่โคนจนถึงปลายเลยนะคะ แต่ว่าก้านของ Black Magic เนี่ยก็จะมีความเป็นแบบว่า น้ำตาลน้ำตาลเขียวๆแบบนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือหลังใบค่ะทุกคน หลังใบของหมอกมรกตเนี่ยนะคะนี่หลังใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าหลังใบเนี่ยจะต่างจาก Black Magic ลาย Black Magic ลายหลังใบจะมีความเป็นสีขาวอ่าจะมีความขาวอะไรแบบนี้นะคะ อย่างนี้เขาเรียกขาวเหรอ ซึ่งเราดูแล้ว มันก็ ต่างกันไหมอ่ะก็ต่างกันอยู่นะคะ ก็ถือว่าต่างกันแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นจุดวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ นี่เลย แต่ว่าถ้าดูด้วยตาจริงๆอ่ะก็มีความต่างนะคะ เพราะว่าใบของเจ้าตัวหมอกมรกตเนี่ยจะมีความเป็นกำมะหยี่มากกว่าแบล็กเมจิกกลายค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของดินปลูกเลยนะคะ ถ้าดินปลูกเนี่ยเราก็จะใช้เป็นดินเหนียวนะคะ ที่เราเพิ่งจะไปนำมานะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่เราพาไปดูดินปลูกของเรานะคะ ว่าดินเหนียวต่างๆเนี่ยเรานำมาจากที่ไหนนะคะ ทีนี้พอเราเอามาเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็มีการเอามาผึ่งแดดทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งวัน และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมานำพืชที่เราต้องการปลูกเนี่ยลงไปปลูกได้เลยค่ะ โดยก่อนปลูกนะคะ เราจะมีการใส่นี่ค่ะสตาร์เกิลจีนะคะ ใส่ลงไปด้วยเพื่อป้องกันนะคะ พวกไข่หนอนแมลงที่อยู่ในดินนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยมั่นใจจริงๆว่าดินเนี่ยเออมันโอเคนะคะ อ่าใส่ลงไปเลย ใส่ผสมคลุกเคล้าลงไปในดินเลยนะทุกคน ซึ่งดินนี้นะคะก็เป็นแหล่งเดียวกับที่เราใช้ปลูกแบล็คโครอลนะคะ แล้วก็บอนนาญี่ปุ่นเนาะ อ่าโอเค เมื่อคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำหลุมไว้นะคะ เพื่อที่จะนำ หมอกมรกตของเราเนี่ยลงไปเนาะ เท่าที่เราหาข้อมูลมานะคะทุกคน หลายคนก็บอกว่า หมอกมรกตเนี่ยถ้าอยากจะปลูกนะคะ ให้ลายเขาคงที่ก็คือให้โตขึ้นแล้วยังมีความลายด่างนะคะ ก็คือให้ปลูกกับดินเก่าเนาะแต่ด้วยความที่ดินเก่ามันถูกส่งมาแค่แก้วแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรานำปลูกลงดินใหม่เนี่ยเราก็จะนำดินเก่าติดไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนเขาทดลองนะคะเขาบอกว่า ซื้อมาสองต้น อีกต้นหนึ่งเนี่ยปลูกอยู่กับดินเก่านะคะ ปรากฏว่าความด่างของเขาเนี่ยยังคงความด่าง แต่อีกต้นหนึ่งเนี่ยเอาไปลงปลูกดินใหม่นะคะ พอโตขึ้นโตขึ้นความด่างหายไปนั่นเองค่ะ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่เพิ่งพบใหม่นะคะ ความเสถียรของความด่างอาจจะยังไม่คงที่ก็ได้ แต่ยังไงเดี๋ยวเราก็จะลองปลูกนะคะ โดย นำดินเก่าของเขาเนี่ยติดลงไปด้วยค่ะ ก็รากค่อนข้างเดินดีนะคะ นี่เลย รากค่อนข้างโอเคเลย อ่าลงไปเลย แรกๆเราจะยังไม่ใส่ปุ๋ยอะไรนะทุกคน เพราะว่าในดินของเราเนี่ยโอ้โหอินทรีย์วัตถุเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวผ่านไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะ เดี๋ยวเราอาจจะโรยออสโมโคสก็ได้นะคะ ทั้งสองต้นเนี่ยเราจะปลูกในกระถางเดียวกันไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นชนิดเดียวกันอยู่แล้วเนาะ เพื่อเป็นการประหยัดด้วยนะคะ อันนี้ก็รากดีเช่นเดียวกันนะ นี่เลย แล้วก็ใช้ดินกลบเลยนะคะ สถานที่ที่เราปลูกเนี่ยก็ค่อนข้าง เรียกได้ว่า แดดเกือบร้อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของร่มไม้อยู่เนาะแต่ยังไงก็คือแดดมากกว่าร่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูพัฒนาการแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะโตมาเป็นหมอกมรกตที่มีลายสวย มีความเป็นมรกตนะคะ หรือว่าโตมาจะมีความไปเป็นบอนจระเข้กันแน่นะคะ เพราะว่าใบเขาเนี่ยมีความกำมะหยี่คล้ายๆบอนจระเข้อยู่นะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีแล้วกันเนาะวิธีปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนการรดน้ำไม่ต้องถามเลยนะคะ น้ำแห้งเราก็เติมน้ำแห้งเราก็เติมนะคะ คล้ายๆกับการปลูก colocasia ต้นอื่นๆของเราเลยนะคะ ทีนี้ มาดูในส่วนของราคาค่ะ จะบอกว่าหมอกมรกตนะคะ เป็นบอนที่ ถ้าดูตามรูปเนี่ยเป็นบอนที่มีความสวยมากๆเลยนะคะ ก็คือถ้าโตมาได้อย่างนั้นเนี่ยคือเรียกว่าโอเคมากๆเลย เรียกว่าสวยระดับล้านในราคาหลักร้อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ราคาไม่สูงมากค่ะ ราคาหลักร้อยนะคะ เราซื้อมาก็หลักร้อยนะคะ เห็นมีเริ่มต้นต้นเล็กๆเนี่ยราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทขึ้นไปค่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ การเจริญเติบโตของเจ้าหมอกมรกตนะคะ หรือว่าบอนนาไทยด่างนะคะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษ Colocasia Emerald Mist นะคะ ให้ดูในลำดับต่อๆไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Xin Fu ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะติดตามทางเพจ Facebook ก็กดติดตามได้ที่เพจ Xin Fu plants ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ถุงมือก็รั่ว